เอาเลยป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะคะเจอกับผม Yugene ในช่อง จี เอ็ม Minecraft นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft Bed Wars ใช่ไหม
เย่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 
อ่าวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Bed Wars ในเซิร์ฟ Hypixel นะครับผม จะไปเออเสียงพี่ทีอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แอปนี้มันไม่ครับในในคอมในคอมแอปแอปนี้มันรับไม่ค่อยได้ครับ รับเสียงไม่ค่อยได้นะ โอเค จะพยายามทำให้เสียงพี่ทีดังที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ตรงนู้นไอ้ใกล้คอมมากที่สุด โอเค ไปเลยเลย
ลงมาได้ยังเนี่ย
มาแล้วแป๊บนึง
รีวายกัน
เราลงมา
มา
เอ่อ เล่นเป็น double นะ
อืม เฮ้ยพี่อยากพี่อยากโชว์อินเตอร์กอดได้ไหม
เอ่อ จะโชว์ macro เหรอพี่
เฮ้ยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่มาโค เขาเรียกว่าการเล่นแบบอินเตอร์กอดไทยแลนด์
อ่า ได้ได้ได้ พี่ที เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ไปตัดต่อบนมือถือดีกว่า
อืม
กินป๊อกกี้แป๊บ
มันคือการเล่นแบบอินเตอร์กอดไม่ใช่มาโคเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วแหละแต่ว่ามาโค
เออ
ไม่ขอตอบ
แต่ถ้าเกิดพี่ล่วงเดี๋ยวผมต่อต่อไป
แล้วจีนดูนี่
พี่ทีอาจจะล่วงก็ได้ ใครจะไปรู้
พี่ขอลองแบบต่อแบบอินเตอร์กอดแป๊บนึง ตอนนี้นะมั้ง
อือหือแหลกมาก
ได้อยู่นะไม่ใช่
อ้าว พี่ที คนละแมปนี่นะ เดี๋ยว พี่อยู่แมปอะไร
ไม่ใช่ปะ
พี่อยู่แมปอะไร
เออมันเพกา
ผมอยู่แมป อะไรวะ แมปบอลลูน น้ำวัวมันคือว่าแบตเตอรี่โล เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลยนะ ใช่ไหม
แล้วมัน โหไอ้ตรงนี้เขียนยังนั่งไปแล้วจีน
อ้าว งงเลย อยู่ดีๆ ไหนพี่ทีอยู่ไหนเนี่ย
สมัยนี้นี่นี่
ไหนวะ
โหจีนตอนเด็กเขียนอย่างจีน
ที่ไหนอะ ข้างหน้า ตรงเสาเนี่ยเหรอ
พี่จีนพี่จีน
อ่ะ ไม่ ไม่เห็น
เยอะ
พี่ทีพูดเบาๆหน่อยนะ เอานี่ไงเจอแล้ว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  ไม่ครับในในคอมในคอมในในคอมแอปแอปนี้มันจะรับเสียงได้น้อยครับ พี่เจก็เลยต้องพูดดังเหมือนกัน แต่วิธีอยู่ใกล้สุดก็น่าจะมีก็ได้ นี่ใช้ โอ บี เอส อืมก็ผมมองไม่เห็นไงโอ้แมปนี้ต้องเอ็นเดอร์กอนแน่นอน แบบเสียง
เออ
ผม ผมปิดฮิสโตะดีกว่าไม่อยากเปิด สาม พี่ดีถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดนานเดี๋ยวผมต่อไปก่อนนะ โอ้พี่สีเหลืองมาแล้ว นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องกระโดดแล้วตี ผมผมตีมันไปแล้ว คุณเล่นหรือ เฮ้ยมันเล่นมาโคมันเล่นมาโค มาดิมาโค มันมันมาโคมันมาโคเห็นเห็นเลยเห็นเลยเห็นจะจะเลย
คุมเตียงนะคุม
คุมแล้ว อ่ะบล็อก
อินเดอะบอลที่จะสอนอินเดอะบอล
อืม ไม่มีแล้วแค่นั้นอะเฮ้ย อีหยังวะ เดี๋ยว เหมือนว้าแฮะ เหมือนแฮะ
มันน่าจะแหละ
ไม่นะปิงมัน ที่มันวาร์ปได้ว่ะ ปิงมันยี่สิบ
มันน่าจะแหละที่ตีมันไม่กระเด็น
ใช่ไหม ไม่นะไม่น่าจะแหลก น่าจะแฮกเลยแหละ นั่นน่ะ นี่แน่ เหมือนเหมือนแปลกๆว่ะครับ report ดีกว่าผมว่า
เออมันตี คืออยู่ตั้งใจแต่มันตีไม่โดนอะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย คิวออร่าคิวออร่าคิวออร่า พี่ทีคิวออร่ามันคิวออร่า อืมเลือดเหลือศูนย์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 เลือด อ้าว ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ผมว่าเราต้องทำ report แล้วแหละ ชื่ออะไรนะ L U V M R M Y S I S N Cheating มันคิวออร่าใช่ไหม โอเครี report ไปแล้ว report ไปแล้ว มันมาเหรอ ผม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 
โอเคแต่เครื่องอย่าง
จริงด้วยคิวออร่าเออ
ด้วย
คืออะไร
มันไม่ข้างหรอกเพราะมัน
ทำไมมันต้องลุมเราด้วยวะ เฮ้ย
ที่ขอ
โอ้ยพี่มันตายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมใช้มือตี พี่ใช้สเก็ป god Thailand ใช่ไหม พี่ใช้สเต็ป god
ดี
โอ้ดีกว่า
อะไรของมันวะ แตก เฮ้ยพี่มันลอย โอ้โหพี่ พี่ที พี่ทีพี่รู้ไหมไอตัวที่มันวับวับลอยลอยๆอ่ะรู้ไหมมันปิงเท่าไหร่ สี่ อ้าวไม่ใช่สี่นี่หว่า เออสี่สี่จริงๆ ปิงน้อยมันจะแหลก
สูงไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ปิงปิง เออมันมันไอ
พี่ขอ
เออได้ได้
ไอ้ข้าวเกิดเป็นหายไปเลย
นี่นี่อันนี้อันนี้ the god จริงๆอันนี้ the god อยากเห็นไหม เออ
ไอ้
จะ god บิดหรือบิซิลี่บิดก็ได้แล้วแต่ god เหรอ แป๊บนึงนะ
เยอะ
เฮ้ย พี่ทาบุก เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สีน้ำเงินบุกมาตรง
ปิงพี่ทีโคตรดีเลยอ่ะ
ปิงที่ดีอ่ะดี
เออ สิบสิบสิบ
ปิงที่ดีหรือว่าไม่ดีอ่ะ
สิบกว่าของพี่อ่ะ
ลอง
ไม่แหลกไม่แหลกของผมของผมผมยี่สิบตรงเป๊ะ
เอามาตรฐานจะดี
มาตรฐานที่ดีอ่ะยี่สิบ
ก็ถือว่า
ถ้าเกิดยี่สิบธรรมดาไม่แหลกพอดี
มาทางนี้
ทางไหนทางไหนทางไหนอ๋อนี่ไง
จีบีซี
เนี่ยกำลังกำลังต่อนกำลังเดินไป เออฮะ
ไม่มีของที่ เอาเอาเอาของแล้วนะ
เฮ้ยมีคนบุกเราอ่ะ
เอา
ขอโทษตาฝาดตาฝาดโทษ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  เฮ้ยอุ้ย คันบล็อกทันแล้วก็ตกอยู่ดีอ้าวไม่
บีจีอัพของ
ยังไม่ได้อัพ
ป่าค่ะหมีเข้า ข้างนอกรถติดมากไม่เลยรัด
บ้านไหนกันนะ พี่ที ขอขอขอทองหน่อย
พี่เชียร์แบบหลอก
บ้านเหลืองบ้านเหลืองอ๋อ ไว้ไว้ในไหน
ไว้ในกล่องไม้
กำลังเดินไปรอแป๊บนึง Thank you เอ่อยังยังมีทองไม่พอมีแค่สี่ก้อนยังไม่พอ
อ๋อ เอาไว้ห้าสิบกว่าก้อน
ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันบ้านเขียว
บ้านเขียวหรือบ้านตัวเองดี
บ้านเขียวบ้านเขียว
อู้
สี
กับล่วง
เขียว
กับล่วงกับล่วง
จริงๆไม่จะทิ้งไว้ในกล่องไม้นะเจ
อีกแล้วเหรอโอเค
มีสี่ก้อนเก็บไว้อีกสองก้อน เราทุกทาง
ไหนว่าอีกสิบไหนว่าอีกสองก้อนไม่เห็นมีเลย
อยู่อยู่นี่ อยู่มันไอ้กล่องมันอยู่บ้านที่ว่าไอ้กล่องไม้สีไม้เลย ไม้สีสี
โอเค
เราบุกเรา
มันบุกเราเหรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ จะได้ มันทำไมสอง
เฮ้ยตัดยาวเลยมาหาป้า
กำลังจะไปบุกไอ้สีเทานะ
เอ้ยสีเทาแสบ อือหือจบตกใจอีกแล้ว
สีอ่าที่มันเกาะอะไรมันไม่
ฮะสีก้อน
เกาะอะไรเหรอ
อ่ะเฮ้ย อือหือ ต่อบล็อกไม่ต่อบล็อกเลยไม่ใช่สิไอ้นี่ดิต่อบล็อกแล้วกดไม่ติดดีนะคันบล็อกทันเออเออเกือบตายแล้ว ป้ามีจะเข้ามาเหรอมะ
เขาก็มา เขา
ไอ้อุ้ยเปิด เอ้า ทำไม โอเคได้เดี๋ยวผมกำลังเดินไป ได้ไหมได้ไหม แตกไหม เรียบ
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบเรียบ
ต่อไปผมตาย
เฮ้ยดีดีดี
ผมฆ่าแล้วผมฆ่าตั้งนานแล้ว
มาแล้ว เอาสีเทาตาย
ใช่พี่ทีพูดถูกมันกำลังเดินมา
สีอะไรตาย
สีขาว
อุ้ย
อ่ะสีขาวตกตายว่ะเยี่ยม
โอเค
โอเค พี่ทีโคตรโหดเลย
รอสีเอ้ย
ถามมาแล้ว
เอ้า เงี้ยว ใครพี่อะนะ
สู้ไม่ได้
โอ้พี่ทีโคตรโหดเลยพี่ทีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้ โหมันลุก
อันนี้
ไหวไหม โอ้น่าจะไหวอยู่ใช่น่าจะไหวมาก อุ้ยอื้อหือเกือบตก อือหือเสียวเลยทีเดียว อือหืออะไรกันครับเนี่ย อะไรนะ เขาพูดว่าอะไรนะครับ เขาว่าครับพูดอะไรนะครับ ไหนเฟย อ๋อเห็นแล้วผมผมมีลูกไฟ อ๋อยิงทิ้งไปแล้วนี่หว่าลืม
ไปไป โอเค
ผมได้คิว
ไปไหนแล้วจริง
ได้ได้ได้กำลังเดินไปกำลังเดินไป อือหืออินเดอะก็อดอีกแล้ว เฮ้ย มาดิครับมาดิครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 อืม มา มันทำแบบนี้กับเรา พร้อมแล้วกำลังต่อไปเนี่ย เบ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  อะไร ฮะ ไปดิ อันนึงเดี๋ยวต่อบล็อกไป เอ้ย ไม่เอาเอาธรรมดานั่นแหละ พี่ทีเดี๋ยวผมจูมาสเตอร์ โอ้ปิงพี่ทีโคตรดี ว้าวกลับมาที่เดิมเยี่ยม อีวันนึงเดี๋ยวผมต่อขอต่อสูงขอต่อสูงขอต่อสูง ผมตาย ผมเริ่มมันปลาลูกไฟหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวป๊อกกี้พี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อะไรครับผม อย่าโชว์เลยผมบอก
ไม่เอาที่ว่า สู้ไม่ไหวนะผมก็ใช้เมลอนอ่ะ
อืม
เมลอนใช้ไม่ได้
ถ้าเกิดไม่ใช้คือสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ที่ไหวแน่ผมที่ไม่ใช้เมลอน
เอมาเราเอมาเราบีมะนาวกัง
ทำไมที่บอกเมื่อกี้อ่ะ
แล้วผมจะทำยังไงล่ะผมตั้ง
ผมคิดไดมอนด์อ่ะแล้วพี่ตอบ
จมเสือไปจึงเป็นห้อยนะ อายุเกเรห้อยยะ ห้อยยะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้โห เต็มเต็มหูผมเลยเมื่อกี้คำอะไรไม่รู้ ที่พูดอะไรนะเมื่อกี้ไอ อายุกะเรหอยะ ซัมบัลเก หอยะหอยะ
ไปดูเลยดูเลยนั่ง
เอามา
พี่ทีปิดคลิปไหมปิดคลิปไหมไอชนะเหรอ อ่าปิดคลิปไหม
ไม่ไม่ไม่
อ้าวผมได้ที่หนึ่งว่ะ
จีนมาจีน
ลุกเลยทันที
พี่ทีผมได้ที่หนึ่งอ่ะ อ้าวทำสีแดงได้เฉยเลย ว้า
พี่โกงได้เนี่ย
ฮะพี่คงไม่ได้ค่ะปิดไม่ได้เนี่ยปิดปิดได้ถึงแค่นี้
อ๋อ เหรอ
ฮะอะไรพี่ ฮะฮะ
โอ้ตกใจเมื่อกี้บอก
เดี๋ยว skin นี้มันคุ้นๆของผมนะ
คน
ตอนนี้ผมขอโชว์มั่ง
โตแล้ว
โชว์อะไรนะไอก็อดก็อดอะไรนะจำไม่ได้ละ
ก็เด็ก
ถ้าผมไม่เอาก็อดบิดแต่ผมเอาบิสซี่บิด ยังไม่คุมเตียงเลย อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็ตายว่ะ พี่
โอ้โดนลุม
ออกออกไปปิดคลิปเร็ว
เราจะเล่น
ไม่ปิดเออเล่นต่อปิดคลิปแต่เล่นต่อ
อย่างนี้แหละ
โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกับพี่ทีนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมไปกด sub ช่องพี่ทีด้วยนะคะ RcnTee คุงนะครับผม บ๊ายบาย